เฮ้ย ใครมันแกล้งโยนประทัดเข้ามาในนี้วะ
แหมทำเป็นเนียนนะมึงอีผีกองกอย มึงนี่แหละ
เหล่ามาค่ะกระเทย
สวัสดีครับทุกคน อ้น สคริปต์พิธีกรไปถึงไหนล่ะ
อ๋อ นี่ผมแก้เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ เดี๋ยวพี่ชาตรีดูอีกทีนะครับว่ามันสงกรานต์พอหรือยังนะครับ
โอ๊ยอ้นมึงจะกรีดอะไรกันนะกันหนาฮะ กูเป็นตุ๊ดเวียนไม่กรีดเสียงโซปราโนเท่ามึงเลย โอ๊ย เฮ้ย ใครมันแกล้งโยนประทัดเข้ามาในนี้วะ
แหมทำเป็นเนียนนะมึงอีผีกองกอย มึงนี่แหละ
โอ้โห มันโยนประทัดใส่มึงขนาดนั้นอะ ออกแม่มึงไม่ออกมากรี๊ดเหรอวะ
ถือว่าเป็นความโชคดีของกูเว้ยที่สมัยตอนมหาลัยที่กูหลอกไอ้ตั้มว่ากูเป็นผู้ชายอ่ะกูฝึกตกใจมาทุกรูปแบบแล้วกับอีแค่ประทัดแค่เนี้ยขี้ อย่างงี้ไอ้ตั้มก็รู้แน่เลยว่ากูเป็นเกย์อ่ะ เอาใหม่เว้ย เสียงไม่มี แต่ท่าไม่รอด โคตรแมนอะยังกระลือตัวหัวเลยมันต้องงี้ดิวะ ประทัดรอดแล้วเว้ย กูต้องไปสนามยิงปืนเว้ย เฮ้ย
มึงนี่เป็นกระเทย invest มากๆ มีการลงทุนมากเลยอะ
โอ้โหเฮีย นี่พี่ชีต้าเขารักเฮียมากเลยนะเนี่ยถึงขั้นลงทุนทำเพื่อเฮียขนาดเนี้ย
ไม่ได้รักกูมันทำเพื่อหลอกกู
เฮ้ยตัวที่เขาหลอกตัวเพราะเขารักตัวนะ
แบลด้วย
Stop. Stop your soap opera หยุดเล่าเรื่องละครน้ำเน่าได้ละ กูอยากรู้ว่า พออีมิกิอะไรนั่นน่ะมันขว้างประทัดใส่มึงแล้วอะมึงทำไงต่อวะ
มึงคิดว่าคนอย่างกูจะไม่เอาคืนเหรอ
พี่ชาตรี พี่ชาตรีเรียกมิกิมามีอะไรหรือเปล่าคะ ถ้าพี่ชาตรีคิดว่ามิกิเป็นคนโยนประทัดแล้วก็ มิกิบอกเลยนะคะ ว่ามิกิไม่ได้ทำ
พี่รู้ว่ามิกิไม่ได้เป็นคนทำ แต่ที่พี่เรียกมิกิมาเนี่ย พี่อยากให้มิกิช่วยพี่หน่อย พี่กำลังเลือกแบบชุดให้กับนางแบบอยู่ เดี๋ยวมิกิช่วยพี่เลือกก่อนนะครับ เดี๋ยวพี่มา
โอเคค่ะ ว้ายแม่กระเทยคนซื่อว่าสนีกับเสือเนาะ เสือ
มึงคิดว่ากูโง่เหรอ คนอย่างมึงอะ ต้องเจอนี่เว้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ใครแกล้งจุดประทัดแล้วโยนเข้ามาอีกเหรอ
ค่ะ
It's happy ที่เป็นของเราให้เราได้ลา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 